เกมตีรถ EP 2อุ้ย Tammy ตีใหญ่เลยดูซิดูซิดูซิอุ้ยสนุกใหญ่เลย มากมีแฟมิลี่เย้ สวัสดีครับน้องๆและเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้อง Tammy มาเล่นเกมที่โลตัสนะครับวันนี้เล่นเกมเดิมเลยเกมตีรถนี่นะครับขอให้เลือกเพลง Tammy ก็เลือกเพลงกังนัมสไตล์นะครับเลือกเพลงเสร็จปุ๊บเขาจะให้ยื่นหน้าไปเพื่อจะบันทึกภาพหน้าของ Tammy เอาไปติดไว้ที่รถนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับรถจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง หน้าของ Tammy กำลังจะไปติดอยู่ที่รถแล้วนี่นะครับถนนในการแข่งขันนะครับนี่นะครับรถสีเหลืองสีน้ำเงินและสีชมพู นะครับเดี๋ยวจะมีรถโผล่ออกมาจากด้านในนะครับวิ่งออกมาด้านนอกและน้อง Tammy จะต้องตีกลอง3สีรถสีไหนออกมาจะต้องตีสีนั้น นะครับตอนนี้ Tammy เริ่มตีแล้วนี่สีเขียวนี่สีแดงสีแดงสีแดง สีอะไรอีกสีอะไรอีกสีอะไรออกมาอีกนี่สีฟ้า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 อุ้ยสีเหลืองสีอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมีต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 ีโอ้ตีสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้าโอ้สีแดงสีแดงสีแดงโอ้สีเขียวสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง อ๋อกองอะสีเขียวนะครับแต่รถเป็นสีเหลือง นะครับโอ้น้อง Tammy ตีใหญ่เลยดูสิดูสิดิโอ้ตีใหญ่ตีใหญ่ตีใหญ่โอ้ตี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 โอ้ตีใหญ่เลยตีใหญ่เลยโอ้มาเลยสีเหลืองสีเหลืองมาแล้วสีแดงสีแดงสีน้ำเงินสีน้ำเงินดูสีแดงสีแดงสีแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงแดงเหลืองเหลืองเหลือง โอ้แดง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 โอ้ยมาแล้วโอ้แดงแดงแดงน้ำเงินดูดูดูเหลืองเหลืองเหลืองน้ำเงินแดงแดงแดงน้ำเงินแดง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 น้ำเงินเหลืองเหลืองเหลืองน้ำเงินแดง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 นะโอ้น้ำโอ้ดูดูดูเหลืองเหลืองน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงแดงเหลือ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 งมาแดงเหลืองโอ้ดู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 มาแล้วเยอะโอ้โหมาเป็นขบวนเลยจะไม่ดูสิดูสิโอ้มาเป็นขบวนเลยโอ้สีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้วเร็วเร็วตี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 สีฟ้าสีฟ้าตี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 โอ้เร็ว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 โอ้เร็วน้องๆ Tammy ตีใหญ่เลยสิครับดูสิโอ้โหวันนี้มาถึงโลตัสก็เดินดิ่งลงมาที่เกมนี้เลยนะครับ Tammy ชอบมากตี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 แบบนี้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นดีใช่ไหม
ใช่
ตีแบบนี้มันตื่นเต้นดี
ก็มันสนุกไง
สนุกเหรอ เอาเร็ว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 สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเอาสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินโอ้ตีใหญ่เลย Tammy ตีใหญ่เลยดูสิดูสิดูสิ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวดูว่าน้อง Tammy จะได้ลำดับที่เท่าไหร่วันนี้ทำไป 47% นะครับ นะครับน้อง Tammy game over แล้วทำไงดีนี่นะครับกำลังรอผลคะแนนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วลำดับคะแนนมีชื่อ Tammy หรือเปล่า มีไหมมีไหมไม่มี game over แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆและน้องๆรับชมคลิปต่อไปของน้อง Tammy นะครับ ต่อไปจะไปขับเครื่องบิน นี่ติชอ๋อมาแล้ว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 